กทม.ทดสอบระบบรายงานคะแนนเลือกตั้งผู้ว่า สก.ตั้งเป้าคนมาใช้สิทธิ์ 70% สำหรับแนวทางการนับคะแนนและการรายงานผลคะแนนในการเลือกตั้งสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครั้งนี้จะเป็นการนับคะแนนพร้อมกันทั้งในส่วนของผู้สมัครผู้ว่าและสก.ณ หน่วยเลือกตั้งแยกกระดานคะแนนผู้ว่ากับสก.ซึ่งได้กำชับให้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่สำหรับการนับคะแนนที่มีโทนเสียงต่างกันหรืออาจใช้ผู้นับคะแนนเป็นเพศหญิงและเพศชายเพื่อป้องกันความสับสน